สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็จะมาสอนวิธีรับตัวละครฟรีนะคะ คือเจ้ากิวนั่นเองนะคะ ที่เป็นอัศวินหุ่นยนต์นะคะสำหรับมือถือนะ คลิปที่แล้วทำจากคอมพิวเตอร์ PC ไปใช่ไหมคะ การแสดงผลบางอันมันเลยไม่เหมือนกัน คลิปนี้นะคะ พี่ก็จะใช้มือถือในการรับไอเทมชิ้นนี้นะคะ ให้เราดูนะ ก็ทำตามกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ พี่ก็จะเปิดคลิป YouTube ของพี่เองนะคะ ที่แจกเจ้ากิวตัวนี้นะคะ เพราะว่าตรงคอมเมนต์นะคะ มันจะบอกเว็บไซต์ไว้อยู่แล้วนะคะ พี่ก็เปิดข้อความนะคะ แล้วก็กดเว็บไซต์เลย ก็เข้าไปที่เบราว์เซอร์นะคะถ้าเป็นมือถือนะคะ มันก็จะให้ดาวน์โหลดลง Google Play นะคะ ก็กดเลยนะคะจากนั้นก็ติดตั้ง พอติดตั้งเสร็จนะคะ มันจะขึ้นหน้านี้ใช่ไหม ให้เรากด Sign up นะคะ หรือว่าสมัครนะ จากนั้นนะคะก็พิมพ์ชื่อที่เอาไว้ใช้สำหรับเว็บไซต์นี้เท่านั้นนะคะ ต่อไปก็ใส่อีเมลของเรานะคะ แล้วใส่ password สำหรับเข้าเว็บไซต์นี้นะคะ ไม่ใช่ password ของอีเมลนะคะ ฟังดีๆนะ ไม่ใช่ password ของอีเมลเรานะคะ เป็น password ของเข้าเว็บไซต์นี้นะคะ เสร็จแล้วก็กด continue นะคะ มันก็จะพามาหน้าให้เราใส่ชื่อสำหรับไว้ใช้ในเซิร์ฟเวอร์นะคะ อยากใช้ชื่ออะไรก็ใส่ไปนะคะ อยากโหลดรูปก็โหลดไปนะคะทำเสร็จแล้วก็กด continue นะคะ ซึ่งขั้นตอนนี้นะคะมันค้างนานมากนะคะ มันไม่ยอมโหลดให้พี่สักทีนะคะ พี่ก็เลยกดย้อนกลับมาหนึ่งทีนะคะ มันก็จะเข้ามาหน้าโปรไฟล์ของเว็บไซต์นี้ เราจะเห็นว่ามีชื่อเราใช่ไหมคะ แล้วก็มีเข้าร่วมเว็บไซต์เดือน 10 นะคะ แล้วก็ edit info นะคะสำหรับบางคนที่ยังไม่ได้เชื่อมต่อโซเชียลมีเดียนะคะ ให้กด edit info นะคะ พอกดมาแล้วนะคะ มันก็จะมีโซเชียลมีเดียให้เรานะคะ เราก็เลือกนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อกับ Roblox ไปนะคะ พอถึงขั้นตอนนี้นะคะ มันก็จะพาเราไปหน้า Login Roblox นะคะ เราก็ใส่ชื่อ ID นะคะ แล้วก็ Password ของ Roblox ตัวเองนะคะ จากนั้นก็กด Login นะคะ คราวนี้ก็ถึงขั้นตอนที่เว็บไซต์นะคะ แต่ขออนุญาตเชื่อมต่อกับ Roblox ของเรานะคะ แล้วก็กด Give Access นะคะ มาเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วพอมาเชื่อมต่อ Roblox ของเราได้แล้วใช่ไหมคะ มันก็จะมีเลข1ขึ้นมาที่กล่องข้อความ คราวนี้เขาส่งข้อความมาให้เราแล้วก็กดดูนะคะ ทีนี้ก็เจอหน้าโค้ดแล้วใช่ไหม ให้เราก๊อปนะคะ ช่องโค้ดด้านล่างนะคะ copy tag นะคะ จากนั้นให้เรากดลิงก์นะคะ ข้อที่2นะคะ ที่เขาส่งมาให้นะคะ มันจะพาเราไปหน้าใส่โค้ดของ Roblox นั่นเองนะคะ เมื่อกี้เรา copy แล้วใช่ไหม คราวนี้เราก็กดวางได้เลย แล้วก็กด redeem นะคะ เป็นอันเรียบร้อย ได้รับตัวละครอัศวินหุ่นยนต์ไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะเอาไปดูในตัวกันนะว่าได้จริงหรือเปล่าก็มาที่ customize นะคะ แล้วก็ ไปอันที่2อ่ะ อันที่2มันแปลว่าซื้อแล้วอ่ะ <laughs> พี่ก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษด้วยนะ พูดผิดไปนี่ก็ขอโทษด้วยละกันนะ มันอยู่ในแคตตาล็อกเราแล้วนะคะ เราก็กดใส่เลย นี่ได้แล้วนะคะ เป็นอันว่าภารกิจของเราสำเร็จแล้วนะคะ ก็ตัวละครตัวนี้นะคะ ก็ใส่ได้เฉพาะเสื้อผ้าทีดีเท่านั้นนะคะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งนะคะ น้องคอมเมนต์มาบอกไว้ให้นะคะ อายุต่ำกว่า 13 ปีจะรับไม่ได้นะคะ ให้เราทำการสมัคร Roblox ใหม่นะคะ ตั้งค่าอายุให้เยอะไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ทำตามขั้นตอนนี้เลยนะคะ แล้วก็ใช้ ID ที่เราสมัครใหม่นั้นนะคะพอได้โค้ดมาแล้วนะคะ เราก็เอามาใส่ใน ID หลักของเรานะคะ แค่นี้เอง โอเคลืมกดไลค์แล้วกันนะ คลิปนี้ก็ไปแล้วจ้ะ